ที่นี่ประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศที่เปิดโลกกว้าง ยอมรับผู้คนในเชื้อชาติต่างๆ รวมถึงเผ่าชุมชนแล้วก็ หลายๆประเทศที่พยายามจะย้ายและอพยพมาอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ย้อนกลับไปเมื่อหลายร้อยปีที่เกิดสงคราม หนึ่งในเผ่าพันธุ์หรือว่าชุมชนหรือว่าคนที่อพยพมาอยู่ประเทศสหรัฐอเมริการัฐเพนซิลเวเนีย คนเหล่านั้นคือเผ่าอาร์มิชนั่นเองนะคะ เผ่าอาร์มิชเชื้อชาติของเขามาจากประเทศเยอรมนี แต่ที่น่าแปลกและก็น่าทึ่งน่าประทับใจมากๆ ผู้คนเหล่านี้ถึงแม้ว่าเขาจะมาอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา นานหลายร้อยปีแล้วก็ตาม แต่พวกเขายังใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม แบบสมัยก่อนไม่ยอมเปลี่ยน ผู้คนเหล่านี้ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าเทคโนโลยีก้าวไกลไปถึงไหนสะดวกสบายแล้ว แต่พวกเขาก็ยังเลือกที่จะรักษาประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมของบรรพบุรุษของเขาไว้อยู่ และในปัจจุบันนี้พวกเขาก็ยังใช้ชีวิตอยู่อย่างบรรพบุรุษเมื่อหลายร้อยปีก่อน และนี่ก็คือโรงเรียนของเผ่าอาร์มิชนะคะ พวกเขาจะ เรียนเฉพาะกลุ่มชุมชนของเขา พวกเขาจะไม่ไปเรียนร่วมกับกลุ่มคนอื่น หรือว่าโรงเรียนอื่นๆนะคะ และภาษาที่เขาใช้สอนในโรงเรียนเล็กๆของพวกเขานี้นะคะ หลักๆเลยก็จะเป็น Dutch อ่า Christiana หรือว่าภาษาเยอรมนี พวกเขาเหล่านี้จะเรียนถึงแค่ป หก ถึงป แปด นะคะ พอถึงป แปด อายุประมาณ สิบสาม หรือ สิบสี่ ปีถึง สิบห้า พวกเขาก็หยุดเรียน แล้วก็ออกโรงเรียนมาช่วยครอบครัวทำงาน เขาเรียกว่าเป็นงานหลักอาชีพ พอพูดถึงงานหลักสายอาชีพนะคะ นี่เลยค่ะ Tukta จะพาท่านผู้ชมมาชมนะคะ ว่าเผ่าอาร์มิชในครอบครัวของเขาเนี้ยนะคะ เขาช่วยกันทำอะไรบ้าง แต่หลักๆต้นๆเลยนะคะเผ่าชนชาวอาร์มิชนะคะ เขาจะทำฟาร์มนะคะ ก็มีฟาร์มหลายอย่างแล้วแต่บ้านไหนจะสะดวก
So cute.
ท่านผู้ชมคะ วันนี้ Tukta จะมาเอานมสดที่ฟาร์มของเผ่าอาร์มิชนะคะ แล้ว Tukta ก็เลยถือโอกาสพาท่านผู้ชมมาบุกฟาร์มของเผ่าอาร์มิชนะคะ อ่านี่คือริเชลนะคะ เขาอ่าเป็นเพื่อนบ้าน Tukta เองนะคะ เขาใจดีน่ารักมากๆเลย ค่ะ
Remember we went here before?
Yes. Very horsey doggy. โอ้อันนี้ big um big horsey เลยนะคะ ว้าว นี่ Oh my.
ตามที่ Tukta เห็นความจริงหลักๆเลยนะคะ พอตอนกลางวันหน้าซัมเมอร์นะคะ เผ่าอาร์มิชเขาก็จะทำฟาร์มที่สวนอ่าทำแบบผลไม้ปลูกผลไม้ปลูกผักอะไรประมาณนี้นะคะ พอช่วงตกเย็นนะคะ พวกเขาก็จะอ่ามารีดนมวัวอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ และนั่นก็คือลูกสาวของริเชลนะคะ เขาจะพากันออกมาทำความสะอาดคอกวัว แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะพากันรีดนมวัวนะคะ เขาก็จะออกมาช่วยกันหรือว่าเป็นอาชีพภายในครอบครัวค่ะอ๋อท่านผู้ชมคะมี เอฟ ซี ถาม Tukta เข้ามาว่า อ่าเห็น Tukta บอกว่าเผ่าอามิชเขาอพยพมาจากประเทศเยอรมนีอ่าแล้วเขาพูดภาษาเยอรมนีกันไหม ตามที่ Tukta ได้ยินอ่าริเชลเขาพูดกับลูกเขาแล้วก็เผ่าอามิชคน อื่นๆนะคะ
See, that's a nice warm milk.
เขาจะพูดภาษาดัชอ่าคริสเตียนาแล้วก็เขาก็จะพูดภาษาเยอรมนีอ่ากับครอบครัวของเขาคนภายในครอบครัวนะคะ
Nice.
ส่วนภาษาอังกฤษนะคะเขาจะพูดกับคนที่ไม่ใช่คนในครอบครัวอย่างพูดกับ Tukta หรือว่าพูดกับคนอื่นเขาจะพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
Nice.
Down in and then see the white hose coming over to the bucket.
Yeah. Okay, nice. Let me s- wow. Oh.
Within the next day or
Do you do you put the milk in there? Oh, oh, okay, okay, thank you. นี่นะคะคือ Oh my goodness. Look วิธีนมฟาร์มนะคะ อันนี้ลูกเขยนะคะ จองไว้เป็นลูกเขย ขยันมาก โอ้ ดูดูเขาจะเสียบใส่ในนั้น อ๋อ ว้าว Excellent.
Almost, yeah. We're
Wow, nice.
close in four, it'll be two days.